สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อยค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะเราก็เป็นทีมวิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรมนะคะของบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะก็มีทีมวิจัยนะคะก็มีอาจารย์พิสานะคะรองศาสตราจารย์ดรพฤกษาเล่าวงศานะคะเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำนะคะอยู่ที่สาขาวิชาปฐพีศาสตร์และสิ่งแวดล้อมคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแล้วก็มีดรสมพรเกตแก้วค่ะจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็มีดรวิธานเนียเจริญค่ะก็จะมาช่วยในเรื่องของนวัตกรรมด้วยค่ะ
ถามอาจารย์เมย์นะคะ พูดถึงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับบริษัททีเคทรัพย์เจริญรุ่งเรืองอยู่ภายใต้ความร่วมมือด้านใดบ้างคะของการวิจัย
ค่ะของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวิจัยพัฒนาแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะโดย ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของสารปรับปรุงดินแล้วก็สารสกัดสมุนไพรอินทรีย์นะคะซึ่งสารเหล่านี้ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตของพืชนะคะแล้วเราก็ยังไม่หยุดเท่านี้นะคะเรามีการพัฒนานะคะตัวสารสมุนไพรอินทรีย์นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของช่วยในเรื่องของความต้านทานพืช เพิ่มความต้านทานของพืชนะคะในเรื่องของความต้านทานโรคแล้วก็แมลงด้วยค่ะ